ใช่ คือนั่งครึ่งชั่วโมงไปเลยค่ะ จุกๆไดโนเสาร์มาแล้ว ใจเย็นๆค่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้ เขาบอกว่าจะพาเราไปทัวร์รอบสวนสัตว์
20 นาที
ใช่ คือนั่งครึ่งชั่วโมงไปเลยค่ะ จุกๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ชมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นรถเลยปะค่ะ เราถึงกับถอดแว่นตานะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีจอข้างๆ ให้เราดูเหมือนเป็นโลกแบบโลกโลกหนึ่ง
Let's go.
โอเคครับผมนี่ยินดีต้อนรับนะครับสู่ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่นะครับอันนี้เป็นรถ VR บัสนะครับที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยนะครับผมโดยที่สองข้างทางเนี่ยเราจะเห็นเป็นโลกไดโนเสาร์นะครับโดยเวลารถเราขยับนะครับผมโลกไดโนเสาร์ของเราก็จะขยับไปด้วยนะครับผมโดยข้างในนะครับเราจะเจอไดโนเสาร์ทั้งหมดประมาณ
ตื่นเต้นกับจอมาก ค่ะ
11 สายพันธุ์นะครับแบ่งตามพื้นที่ต่างๆนะครับผม
มันเวอร์นะ มันเหมือนนะ ตรงนี้ตรงไหนคะ
อันนี้เป็นจุดที่เราเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับผมเราจะเห็นด้าน ขวามือนะครับมีตัวแองกิโลซอรัสอยู่นะครับ
ก็คือซ้ายมือหนู
อ๋อใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
โอ้ตัวพี่หน้ามันอยู่ตรงนู้นน่ะ พี่ถอยรถพ่อพี่ถอยรถนิดนึงดิหนูอยากไปดูหน้ามัน
ทีเนี้ย
โอ้ย
บ้าไปแล้วเหมือนมากแม่
โอ้ย อันนี้คือเต้นได้เลยเนี่ยไม่เอานะเกรงใจเคยดูไหมไม่ดีละเกรงใจ
เฮ้ยเหมือนมากเฮ้ยบินมาแล้วมันข้ามรถไปแล้วมันมาทางนี้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันสู้กันเฮ้ยเฮ้ย
หันหน้ามา
เฮ้ยมันตีกันอ่ะเออ
ไปแล้วอะ เหมือนเลยอะ แกฝั่งนี้เยอะมาก
เอ้ย
นั่นไม่ตัวใหญ่อะตรงนั้นอะ
อ๋อ ใช่ใช่ตรงนั้น
มาแล้วมาแล้ว
ไม่จะมองตรงนี้อยู่ไม่จะอธิบายตรงนี้
ไม่อันนี้คือลูกสมุนหัวหน้าตัวนู้น
โอเคลูกสมุน โอ
เชื่อเบส้ มาแล้ว
โอ้ย
อุ้ยมันสูงแกมันอยู่ข้างบนเราเว้ย โอ้ยอยู่ทางนี้
โอ้ย เอ้ยมันมอง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหมือนมาก
โอ้
โอ้ยมันคำราม
ย โอ้ย
ทำไมอ่ะ มันจะบุกรถเรารถเรากำลังโดนทรมาน
มาสุ โอ้ย
รถเรากำลังโดนไดโนเสาร์มาแล้ว ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆลงมาดิ
โอ้ย
เสร็จแล้วทุกคนโอ้โหคุ้มค่ามาก
ผมเจอไดโนเสาร์เยอะมาก
ไดโนเสาร์แบบเหมือนจริงมาก
มันน่ากลัว มันน่ากลัว ผมเจอหลายตัวเกิน
อะไรวะ ทุกคนมันเหมือนจริงมาก คือแบบว่าเหมือนทั้งสองข้างอ่ะ เราไปอยู่กับไดโนเสาร์จริงๆอ่ะคือถ้าแบบว่าใคร
เฮ้ย ออกมาข้างนอกรถแล้ว
รอดแล้วเรารอดจากไดโนเสาร์แล้วเรารอดจากทีเล็กแล้วทุกคน ก็คือเหมือนจริงมากค่ะทุกคนบอกเลยว่าเมื่อกี้คือตื่นเต้นมากแล้วเมื่อกี้ชอบช็อตทีเล็กมาก ถ้าถามว่าประทับใจอะไรทีเล็กคือแบบเหมือนมาก โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไปดูอะไรต่อเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปกัน ไดโนเสาร์มา ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Night Predator Show นะคะทุกคนซึ่งจะเป็นการโชว์สัตว์นักล่ายามรัตติกาล
หรือนักล่ายามเที่ยงคืนนั่นเองครับ
เป็นแบบว่านักสู้ตอนกลางคืนไม่ใช่
ทานข้าวเหนียว
นักสู้ตอนกลางคืน เช่น
แบทแมน
ใช่ <laughs> มันคือการแสดงที่แบบว่าแสดงให้เห็นถึงการดำรงชีวิตของสัตว์ป่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คือพูดอย่างนี้ก็ไม่เห็นภาพหรอก เพราะเบสก็อยากเห็นเหมือนกัน <laughs> มันไม่เคยเห็น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าคืออะไรนะคะ อยู่ข้างในนี้ ซึ่งการแสดงเขาก็จะเริ่มแบบช่วงเย็นๆนั่นแหละ เพราะว่ามันจะได้เหมือนตอนกลางคืนไง
เพราะมัน อัศวินรัตติกาล
นักล่ายามรัตติกาล ไปค่ะ เฮ้ย เหมือนแบบมีสระน้ำอ่ะทุกคน
แต่มันต้องมีโลมาแน่ๆเลย
คืออะไรอ่ะ โลมาคือนักล่าเหรอ นักล่ายามรัตติกาลเหรอ เฮ้ยแต่มันมีสระน้ำ เดี๋ยวเรานั่งตรง แต่ชอบที่นี่มากเลย เพราะว่าเวลาที่มาดูโชว์อ่ะ คือเขาแบบ safe มาก ทุกอย่างจะเป็นกระจก กันแบบ คือถึงแม้ว่าสัตว์จะเชื่องแล้ว แต่เขาก็ save คนดูด้วย อันนี้คือเลิศมาก แล้วที่สำคัญคือสัตว์โชว์แต่ละอย่างคือแบบ คือดีมาก เพราะว่าแต่ละโชว์เห็นเขาบอกว่าต่อให้โควิด แต่เขาก็ซ้อมสัตว์เป็นปกติเพื่อให้สัตว์อ่ะคุ้นชิน เพราะฉะนั้นอ่ะสัตว์ที่นี่จะเชื่องมากๆนะคะ ซึ่งแบบพอเราอยู่กับสัตว์ที่เชื่องอ่ะ มันก็แบบปลอดภัยแล้วก็ได้ดูน้องๆได้อย่างเต็มที่ บรรยากาศดีค่ะ ไม่ร้อน ไม่หนาว กลางๆ บรรยากาศชิลๆ สามารถนั่งดูได้ outdoor เลิศ
ลมเย็นไม่มียุง
<laughs> อันนี้จริง ไม่มีอยู่ลมเย็น เดี๋ยวเรารอดูว่าอันเนี้ยคือโชว์อะไร เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แต่ว่าอยากรู้เนี่ยแหละ รอดูไปพร้อมกันค่ะทุกคน แอคหล่อหน่อย
มองเห็นชัดแล้วมองเห็นชัดแล้วสายตาสั้นไงเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาจริง
เม่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดกลางที่มีสีนวลขนบนตัวที่มีหนามแหลม
เฮ้ยมาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย นึกว่ามันจะอยู่ในกระจก
ใช้สำหรับป้องกันตัว กระจายพันธุ์ไปในเขตร้อนและเขตอุ่นทั่วทั้งโลก
แล้วมันต้องมาอยู่ตรงนี้ดิ
แสดงว่า
เม่นเป็นสัตว์
อันนี้ก็ได้
มันกัดอะไรอ่ะ มันคาบอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคาบอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันกินอะไร ว่าแล้วว่าเสาร์เนี้ยต้องมีตัวอะไร
เป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายงู แต่ความจริงไม่ใช่สัตว์จำพวกงู
แล้วว่าเสาร์นี้ต้องมี
มันเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับชะมดหรืองูเหลือม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงนะคะที่พลาดไม่ได้สำหรับใครที่มานะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีกิจกรรม dancing show ค่ะ จะมีพี่ๆนะคะมา dance show คือจะมีการเล่นนี่อันนี้เขาควงปืนกันอยู่เดี๋ยวจะมีการ
คาร์บอยแนวคาร์บอย
เดี๋ยวจะมีมากมายจะมีแสงสีเสียงอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนนี่แหละแสดง แต่ว่าคนมาดูเยอะมาก นี่ขนาดยังไม่เริ่มการแสดงนะอีก 5 นาทีอ่ะแสดงว่าต้อง Amazing แน่ๆ เพราะว่า
ไทยแลนด์ด้วย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่มาดู เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะโชว์อะไรบ้าง เฮ้ยเขาเอาเชือกมาทำไม เขาโชว์เมื่อกี้ปืนไปแล้วอันนี้เชือก มันต้องมีดาบอะไรอย่างเงี้ยเดาไปก่อนเดาไปก่อน มีน้องผู้หญิงด้วยนะ น้องผู้หญิงยังเท่อะ สู้ๆนะสู้ๆนะ
โอ้
เป็นกำลังใจ หมุนเชือกขึ้น ว้าว สู้ๆนะ โอ้ยสักที พี่เขาน่าจะโดนมาหลายรอบแล้ว สวยนะ เรามาถ่ายรูปกับพี่ๆนักแสดงนะคะลำสวยมากเลยค่ะ
ครับ ลำเสือกับเบสอีกครับถ้า ซาฟารีอะไรนะ
รู้แล้วว่าถ้าต่อไปไม่เป็นยูทูบเบอร์
อ๋อจะเป็นนาง
ซาฟารีจ้างหนูไปลำได้
เอา
เอ้าฉันลำเป็นนะว่าไปดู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  เห็นไหม เป็นไงบ้างคะ
ครับก็
นางรำสวยไหม
ไม่ครับหมายถึง
เฮ้ยคิมิโนโตะนากินุมะอาจิมะ
君の虜になってしまえば。
นอกจาก สวนสัตว์หรือสัตว์ต่างๆก็ยังมีโชว์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์ด้วยนะครับ
อ๋อจะบอกว่านอกจากว่าจะมีสัตว์แล้วก็ยังมีคนสวยๆด้วย
คาร์บอยเล่นใจเก่งมากเลยครับชอบมาก
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ประมาณนี้สำหรับใครนะคะที่มาเชียงใหม่แล้วหาสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ก็อย่าลืมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีบอกเลยว่าเป็นมากกว่าสวนสัตว์แน่นอนเพราะอย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่สวนสัตว์คือมาแล้วจะได้ความรู้เยอะมากเพราะว่าเมื่อกี้เบสชมการแสดงก็แบบเฮ้ยได้รู้ว่าแบบเสืออย่างเงี้ยเขามีการใช้ชีวิตยังไงแต่ละอย่างเป็นยังไงคือมีสัตว์เยอะมากและที่สำคัญอลังการมากทุกๆโชว์คืออลังการจริงๆแล้วสัตว์เชื่องมากอย่างที่เบสบอกตั้งแต่แรกว่าช้างอ่ะเชื่องมากมาดูเสืออีกเสือก็เชื่องแม้กระทั่งสิงโตอ่ะเจ้าป่าอ่ะยังเชื่องขนาดนี้คือแบบอยากให้ทุกคนนะคะได้ลองมาดูแบบเบสแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูปลง
ย่า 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 ใช่
IG เดี๋ยวเบสก็ถ่าย
อันนี้คือความรู้สึกที่ได้มาที่นี่ใช่ไหม
ใช่วันนี้ถ่ายรูปเก็บไว้เต็มละสามารถไปดูได้ใน IG เบสเพราะว่าที่นี่สวยมาก
คุณจะได้เห็นอะไรแบบใหม่ๆมากๆเลยนะครับการมาที่นี่
จะบอกว่าได้เห็นนางรำสวย
ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าได้เห็นแบบมีเสือว่ายน้ำ มีแบบว่าการแสดงที่แบบ
เสือว่ายน้ำ Amazing จริง
มีการแสดงที่ Amazing มาก
คือทุกการแสดงอะค่ะมันแบบว่ามันอลังการมากแล้วโชว์เมื่อกี้ก็อลังการเหมือนกันชาวต่างชาติเมื่อกี้แบบว่าเฮ้ยเขาดูชอบวัฒนธรรมไทยเรานะแบบการรำกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้คนไทยนะคะมากันเยอะๆนะคะถ้ามาเชียงใหม่ก็มาที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยก็แล้วกันแลนด์มาร์คคือถ้ามาไม่ถึงเชียงใหม่ถ้าไม่ได้มาที่นี่
สัตว์ที่นี่ผมลองทุกตัวแล้วครับก็ friendly ครับไม่ว่าจะเป็น
ลองอะไรวะ
งูหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
ผมลองมาหมดแล้วครับ
นะคะก็สำหรับใครที่หาที่เที่ยวอยู่ก็อย่าลืมนะคะเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะก็ฝากทุกคนไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ไปละ
ต้องขอตัวลาไปก่อน
ค่ะก็สวัสดีเจ้าชาวเชียงใหม่ก็ไว้มีโอกาสก็ไว้พ้อกัน
อูเหนือยาอูเหนือ อูเหนือบ่ได้แหม่บาทที่นี่โอ้ย
ค่ะก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะชาวเจียงใหม่ก็ไปแล้วเจ้าพูดยังไง
ครับผม
ไปแล้วเจ้าสนุกมากเลยเจ้าม่วนหลายม่วนหลายม่วนม่วนปะวะม่วนอีสาน
ยา
<laughs> โอเคสนุกมากค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ลำขนาดยา
เหรอ โอเคค่ะบ๊ายบาย
ลำคาราไปไหนดีกว่าสวัสดีครับ